นี่ ข่อยเลยว่า ข่อยสิตากแดด
ปลาซิวใหญ่ตัวน่ะ
ปลาอีหยังน่ะปลาบักแปบ
ปลาแปบ
นี่ปลาซิวใหญ่
เออ มีปลาซิวใหญ่พร้อม
คันสิอันนั้นมันก็สิบ่ได้นะคันสิมาขาขัวแลน สิบ่ได้ ตากส่งไปเขาตากแห้งๆ ส่งไปโคราช ส่งไปมื้อนั้นวานบ่คู่เขียวกันมันหน่อย
อืม
สิส่งไปกินอีกบักลาซั่นโอ๊ยมายากเลยเถอะใหญ่ว่าซั่นอีเสีย ส่งมาหยังล่ะว่าซั่นมันยากเจ้าเจ้าเมียว่าซั่น คือฮอดเขาคือเก่าล่ะน้องเนาะ
บัดทีนี้ปลาใครอยู่ไปมันเอามายามคืนเนาะมายามคืนครัวบ่ได้แล้วยุงกัดเนาะ
โว้ยเมื่อคืนนี่ข่อยตื่นอยู่ผู้เดียวถังหนึงพุ่น
โอ้
พุ่นสามป่าข่อยท่านไปเอาเกียร์มาใส่อยู่ใส่เกียร์ถุงเดียวข่อยท่านได้เฮ็ดได้อยู่คนนี้ มันยากแม่มันเถอะเนาะว่าซั่น เอามาเราเขาจังไปหาป่าเฉยเนาะเขาจังบ่เฮ็ดซอย
บัดนี้ผู้เอามาก็เอามาผู้จมมาจุเฮียนบัดนี้ ขนาดได้ปลายังจมบ่
โอ้ยจม
ผู้ไปหามีแต่อยากได้บัดนี้ ผู้คว้าจมเฮียนนี่
ผู้นี่
ยังเว้นสู่เฮ็ดหยังอยู่สู่บ่เปรียวมาติ <laughs> เอามายามคืนมันลำบากเถอะติ
ใหญ่เนาะ
อืม
เห็นหลานลงมากะกูจูขึ้นไปคือเก่าเนาะโอ้ อีนี่กูว่ามันคั่วป่าซอยมันขึ้นไปนอนเฉยตัวนี้ว่าซั่น
เอาขึ้นมาใหม่ปิ้งเนาะ ตำแก้วพริกดิบดี
แซ่บอยู่เด้มันบ่ทันเน่าเด้นี่เอาอยู่บ่
ๆบ่ เว้าสู่ฟังซื่อๆว่ามันแซ่บกันเฮ็ดจังซั่น
มันแซ่บนี่แล้วปลาอันนี้ปิ้งแซ่บ
ตำแก้วพริกดิบเปียๆใส่ตอนปลาแดก
ใส่บักนาวจักหน่อยเนาะ
โอ้ย มันจะค่อย เอาปลาไปอบเกลือดีๆทิ่มเข้ากองไฟบัดนี้
แล้วมาหยอกเด้อรถแบบแม่นบ่
เอ้ย หาอยู่ในถังนี่
พี่นี่
ฮะ โอ้ซุมนั้นคัดออกมันตัวใหญ่เห็นบ่ซุมนั้นปลาคนละอย่าง โอ้เขาเจ้าล้มควันอยู่หั่นก็หลายอยู่ย่างอยู่หั่น
โอ้ยอย่าไปเอาฟืนได้3 ชั่วโมงแล้วฉันมาอยู่บัดมาดอกว่าเอาปลามาให้ก่อนมันนี่โอ้ตาย แต่อยู่นี่กู
ปลาหางแดงหลายดิเนี่ย
เบิดบ่หั่นนี่วะ
ปลาหางแดงหลาย
อืมแซ่บเด้อปลาหางแดง
นี่ปลาหางแดงน่ะแซ่บกว่าหมู่
อืมเนี่ยมันหอม
อืม
มันสิบ่เป็นปลาแดกนี่มันสิเป็นปลาแดกเด้
เป็นปลาแดก มันก็สิเปลี่ยนยุ่นละ
มันโดนเนาะ
คันบ่ใส่เกียร์บ่เหยียบไว้ก็มันเป็นปลาเน่านั่นล่ะ
เออเกียร์จักสองถุงเลยแล้วตั้มเอ้ย ตั้ม ไปเอาเกียร์เฮียนยายจักสองถุงนั่นล่ะ
เกียร์ เกียร์ขายดีแล้วช่วงนี้เนาะ
อืมมีบ่บุนี่
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าเอามามื้อนั้นถุงยังหลายอยู่ คนได้ปลามันยังบ่แล้ว เพราะว่าสิตากแห้งๆเขาสิเฮ็ดได้บ่ สิบ่
นี่แล้วปลามันเจ้าแม่ยาย เฮ็ดตากแห้งนะแซ่บเด้อ
เขาบ่ได้นั่งก็รอ
อืม
ข้อยก็สิเอาแม่นแต่ตัวใหญ่ๆนี่แหละ
ว่าโลดแล้วแต่เฮ็ดปลาแดก ปลาแดกปลาร้า
มีดก็ดวงบ่เข้ามาได้หยัง ดวงเข้าก็จักอยู่ไส
เป็นได มาศูนย์มาต้องบ่ มีผู้เอาอันนั่นมาให้อยู่ เขาเจ้าฝากมาให้อยู่ 200
ให้ข่อยว่าซั่นเนาะ
เอ้า
ให้ข่อย
ให้หยัง
ให้ตัวข่อยบ่ซื้อเลขเนาะ
เอ้า
มึงสิตายบ่ว่าซั่นว่า
มาให้
ซื้อไปหยัง ซื้อซะ
มาให้ยามคืน
โอ้ย บิดคอข่อยแงกบ่ได้อยู่สองมื้อพุ้นเนาะ เจ้าจับคอข่อยหันบ่เห็นคนเนาะ เลขออกแล้วแม่นบ่ กลางคืนข่อยฝัน ข่อยฝันว่า มึงเป็นหยังว่าซั่น ไห้คักไห้แน่ ไห้ทั้งบนทั้งล่าง มึงบ่มีตาบ่พะนะ ข่อยมันบ่เห็นคนเด้ ไห้บักคักหนึ่ง มึงก็จับคอมันบิดก่อน มันมาจับข่อยแงกจังซี่แหม เกี้ยงข่อยนี่ไอข่อยก็ทุ่งเบิด ข่อยโยงตัวคันให้ โยงคันให้ก็บ่เซา ก็เลยว่า โอ้ย ปู่เอ้ย อย่ามาบิดลูกบิดหลานถอน ว่าซั่น ยังอึดยังอยาก ว่าซั่น ข่อยว่า ข่อยเลยเซามื้อนี่ ข่อยเลยไค
เซาแล้วอันนั้นให้บ่ เอ้า
ข่อยก็เลยว่า
ไม่ประสงค์ออกนาม
โอ้ สาธุ ให้ถืกหลายๆเด้อ
เออ เพิ่นเอามาให้
งวดหน้าให้ร่ำๆรวยๆ ให้ได้ปันพี่ปันน้องทำบุญทำทาน 100 หนึ่ง 200 ก็ดีเบิดนั่นล่ะ ผู้ข้าสิเป็นผู้ฝันให้ โอ้ย
พอได้ซื้อเกียร์มาเหยียบปลา
เว้าดูบ่
เอา เว้าโลด
ไห้คักแท้ว่าซั่นว่า ซื้อซะ ซื้อซ้ายตัวให้มันเป็นหยังจังบ่เอาพะนะ ไห้ปูดปูดอยู่ บัดนั้นเราสิไปแล้วว่า หาคอปลาคอสิ เอานี่ เอาซะพะนะ
หาคอปลาคอ ปลาคอสองตัว
ปลาคอสองตัว ปิ้นท้องขึ้นถึงสองตัว ตายเฮียงกันลองสอง ฝันคืนนั่นล่ะ บิดคอก็แล้วว่า เอานี่พะนะ ปลาสองตัวนี่เอาซะพะนะ ปลาคอเด้ ปลาพอเป็นบ่าวเป็นสาวนี่ล่ะ คันบ่าวใหญ่ก็บ่แม่น ให้ว่าซ้ำสากเขา ยังกันลองซองอยู่ ข่อยสะเดิดลงโลด โอ้ย ลุกขึ้นก็ลุกบ่ได้บาดที่นี่ อีแม่เอ้ย แงกก็บ่ได้ ตายแล้วกูว่าซั่น เขาเจ้าบิดคอกูว่าซั่น ข่อยว่า
คันว่าตัวใดเนี่ย
ข่อยบ่ คันข่อยว่าปลาตายมันสิบ่เป็นศูนย์ มีศูนย์อยู่บ่ ข่อยว่า จักล่ะ ข่อยว่า 82 แล้วข่อยว่า
82
คันข่อยเด้ ข่อยตีตัวนั้น คันสิตีเลขสามตัว คันว่าบ้านเลขที่ข่อย ข่อยก็สิเอาให้ 82
ปลาคอมันบ่เป็น 7 บ่
ตีเลขคู่
หรือเป็น 8
ข่อยฝันมันเป็น 8 แหม
บ่ เออ เออ 82 เนาะ
คือมันสิออกมาหั่นก็บ่จัก
ก็บ่รู้คือกันเนาะ
แม่น 82 กับ 72 เท่านี้ตั๊ว คันสิตี
จะว่าตัวเก่าเด้อ ตัวเก่าก็ออกได้คือเก่าเด้
คันเว้าพื้นข่อย ข่อยมัก 582
582 เออ คือกัน
มือก็หาหักคอปลาค่อถิ่มไว้ ถิ่มลงจังใดจังปิ้นท้องใส่กัน แป้นแลนอยู่ ปิ้นท้องเฮียงกันแหม ปลานั่นปิ้นท้อง ตายทั้งสอง ปลาค่อ
เดี๋ยวสิออกไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้นำอยู่ 582
ข่อยฝันเท่านั้น
ก็สิไปหาลอตเตอรี่ติยาย ฮะ มันจั่งค่อยสิฝันเกี่ยว
แม่น
ต้องซื้อเด้
หลังจากนั้นมาข่อยก็บ่ทันได้ฝันอีก ข่อยฝันแต่มื้อเลขออกแล้ว ข่อยนอนกลางคืนข่อยฝัน ข่อยฝันจังซี่สองเทื่อเนาะ เทื่อที่แรกข่อยก็ฝันว่ามีตั้งแต่มือ หัวบักใหญ่เฮาพี้ แขนลายอำไมกำคอข่อย ข่อยยังว่า ตั้งแต่งวด ข่อยบ่ซื้อคือเก่า
582 เนาะ
บ่ซื้อคือเก่า บ่มีดวง
โชคดีตอนนี้
บ่คิดพ้อจักเม็ด ข่อยเขียนไว้พร้อม 50 40 05 พะนะ ยังมีอยู่นั่น
ยังบ่ นั่นล่ะดวง เห็นบ่ ดวง
คักบ่ 16 พะนะ 61 พะนะ นั่นไปเบิ่งบ่เชื่อข่อย ข่อยเขียนไว้เอา ข่อยบ่คิดพ้อจักเม็ด เจ้าว่าจังใดว่าบ่ซื้อ ข่อยก็บ่ตั๋วเจ้าเด้ ข่อยเซ็นนำบักอ้ำเบิด 400 ข่อยไปเซ็นเอาตัว
แต่หังบ่เอานี่
ข่อยบ่คิดพ้อ
นั่น
เลขออกมา
เชื่อบ่ว่าดวงบัดนี้
เออ เลขล่าง 16 ว่าซั่น ข่อย โอ้ย ข่อยเมื่อยลง พ่อใหญ่เสียงว่า ข่อยว่าไง กินขี้นำหมา
ว้าย คือไปกิน
โอ้ บ่กินแม่มันเด้อ ข่อยว่าจั่งซี้ เขากูได้กินที่หนึ่งพุ้นเด้อ ข่อยว่าจั่งซี้แหล้ว
กินข้าวที่หนึ่งพุ้นเด้อติ
ปู่เพ็งเนาะเอามาให้ข่อย ถิ่มปั้นเขาเป๊ะลงเป็นเลข 6 โง่ลงโค้ง ข่อยยังว่า ข่อยยังเว้าเจ้าฟังอยู่นี่
เว้าอยู่
น้องข่อยโคราชโทรมาแต่จนๆ ป้าเถิงเอ้ย ทางนี้เขาถืกเลขเจ้า 60 16 ผู้เขาถืกหลาย เขาถืกหลาย เขาปีบอยู่ ผู้เสียงคนก็ซื้อบ่ได้ ผู้ลางคนก็บ่เชื่อ ดวงบ่มีเนาะ
ดวงห้วย ขึ้นอยู่กับดวง โอ้ย ก็บ่ซั่นก็มีพร้อมกัน มีทอกันตัวคน
ป้าเถิงคือคักแท้ ป้าเถิงคือคักแท้ โอ้ เลขลาวเข้าคักแหม ว่าซั่น 16 แหม มีฮอด 50 พุ้นเด้นี่ คันเสียเว้าเอา ว่าซั่นว่า
เลข 05 04 05 เจ้าให้แต่ทีแรก
ให้ตัว
บัดทีนี้
บ่ให้
เออ ต่อมานี่เจ้าก็มาให้ 16
เออ
มันก็เลยเป็นเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ข่อย
แต่คนก็บ่โชคดีเด้
บ่มี บ่มีดอก มันเป็นหยังจังบ่โชคดี เว้าก็สาธุเนาะ เลขข่อยก็ตีลุย สุยปิดสุยแปดหลายงวดแล้ว เขาเจ้าก็เลยบ่มั่นใจปานใด
เออ
งวดนี้มันเลยเข้าเป้าทั้งสอง
มันเลยตีถืกมาทั้งสอง
โอ้ย ข่อยเมื่อยแอ่แล่เลยเท่าเดี๋ยวนี้ข่อย
เอาไม้ไทเฮา
เซาเมื่อยอยู่เด้
ถ้าได้เซาเมื่อยอยู่
บ่ คือพ่อข่อยยังปับๆอยู่ ข่อยเขียนไว้
เออ
มื้อคืนนี่
เอาไว้ เอาไว้
ข่อยไปเปิดเบิ่งอยู่หัวบ่อนนอนข่อย ข่อยเขียนขึ้นไปใบซ้ำนี่ ก็ยังคล้องย่องอยู่เลข 05 กับอันเลข 16 เอามาแล้วฝันดีคักแท้เนาะ ได้
ว้าย มันก็เดี๋ยวงวดนี้แฮงสิฝันดี